จัดสักหน่อยนะครับช่วงนี้ เวลามีน้อยครับ
Aku baru mandi, tak tuntuang, tak tuntuang, tapi masih cantik juga. Tak tuntuang, tak tuntuang, apalagi kalau sudah mandi, tak tuntuang, pasti cantik sekali. Kalau orang lain melihatku tak tuntuang, pada aku tak babana, tak tuntuang, tak tuntuang. Tapi kalau langsung dihidup tak tuntuang, astagfirullah baunya.
ทักทายไปยังเพื่อนๆชาว Facebook Live ด้วยนะครับ ตอนนี้เริ่ม on air แพร่ภาพสดแล้ว อยู่กันที่ไหนผลการรับฟังเป็นยังไงนะครับแจ้งเข้ามาครับ
Akuan yang jece. Yang penting indah mangga dua orang tak tuntuang, walau ado galak surang tak tuntuang, tak tuntuang. Walau sangko urang awak dalang tak tuntuang, tapi hati isil sanang.
บรรยากาศสดๆนะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดพินทองครับตำบลไพศาลอำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์ครับ ขอบพระคุณไปยังนะครับพ่อครัวแม่ครัวด้วยนะครับที่ดูแลอาหารการกินนะครับ
Tapi masih cantik juga, tak tuntuang, tak tuntuang.
และก็กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับหลายๆรูปรวมทั้งท่านเจ้าอาวาสวัดนะครับท่านหลวงพ่อนะครับ
Kalau orang lain melihatku tak tuntuang, pada aku tak babana.
เพื่อนๆชาว Facebook Live ก็ติดตามรับชมเป็นยังไงก็แจ้งข้อความกันเข้ามาครับ และอย่าลืมนะครับอย่าลืม งาน meeting หนังกลางแปลง IS Sound ครับ18 กุมภาพันธ์ 61 นะครับสนามฟุตบอลสมุทรปราการยูไนเต็ด ยังเปิดลงทะเบียนอยู่นะครับ500 บาท รับเสื้อโปโลแบบปักครับ สติ๊กเกอร์ run number
Yang
พวงกุญแจ IS แผ่นซีดีนะครับ DJ Mix ครับ คุ้มค่าคุ้มราคา
Walau sangko urang awak
11 นะครับ set up ระบบนะครับ วันที่ 17 นะครับนะ ติดตั้งจอขนาด32 เมตรนะครับ และก็วันที่ 17 ก็จะฉายจอ LED ขนาด 8 เมตรด้วยนะฮะ ขอบพระคุณคณะเจ้าภาพจากบ้านดอนไม้ไฟนะครับ ติดต่อและจองไว้หลายเดือนแล้วจนลืมแล้ววันที่ 3 มกราครับ เอ๊ะขึ้นอำเภออะไรลืมละเฉลิมพระเกียรติ <laughs> ไหนจะคอนเสิร์ตไหนจะหนังครับเดี๋ยวมีรถแห่ออกมาครับ ปีนี้บุรีรัมย์ งานกาชาดงดนะฮะ อย่าร่วมสนุกและเชิญนะครับช่วงนี้ครับ นาทีทองโอกาสสุดท้ายแล้ว ลงทะเบียนหน้างานไม่มีนะครับนะสำหรับงาน meeting นะครับต้องลงล่วงหน้าเท่านั้นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเราต้องทำเสื้อนะครับ เสื้อตามไซส์เสื้อที่ท่านระบุนะ และจะต้อง run หมายเลข number นะครับ สติกเกอร์ที่เราให้นะครับนะแผ่นใหญ่นะครับขนาด50เซนนะ มีหมายเลข number นะครับตั้งแต่001ครับถึง400ครับ นี่เป็นแฟนคลับ VIP นะครับ ร่วมลุ้นรางวัลด้วยนะครับมีรางวัลหลายหมื่นบาทนะครับ หน้างานไม่มีนะครับการลงทะเบียน แต่ถ้าท่านไม่ลงทะเบียนก็ไปดูฟรีครับสำหรับงาน meeting 18 กุมภาครับ61สนามฟุตบอลสมุทรปราการยูไนเต็ดครับ ตรงข้ามสถานตากอากาศบางปูครับ จอที่ท่านชมนี่คือ22เมตรเท่านั้นนะครับ แต่จอที่จะไปสมุทรปราการนั้นคือ32เมตรนะฮะ สถานที่เล็กๆเราก็มีจอขนาดเล็กครับเริ่มต้นที่12เมตรนะครับ รับราคาเริ่มต้นที่ 25,000 นะฮะ จนเป็นแสนนะครับและแต่งบประมาณของเจ้าภาพนะครับ
Make you mine.
เขตบุรีรัมย์รับงานเอาไว้ประมาณ10กว่างานนะครับ ติดตามข่าวคราวทาง Facebook โยธินชินวงศากุล และก็แฟนเพจ ไอเอส ภาพยนตร์ครับ แต่ถ้าจะดูจอ32 เมตรครับวันที่11 มกราคมบ้านอะไรลืมแล้ว <laughs> รู้แต่แถวแถว เลยลำไปมาศนิดหนึ่งฮะ ติดหนองหงนะ11 มกราครับ32 เมตรครับ เจ้าภาพใจถึง ยังมีอีกหลายงานครับเขตบุรีรัมย์ ส่งท้ายปีเก่านะครับที่บ้านหนองบัวตำบลปราสาท อำเภอบ้านด่านนะครับ31แล้วก็จะมีแถวบ้านด่านนะนู่นสงกรานต์นะครับบ้านตะโขง ที่จำได้นะครับ แล้วก็มีเขตสตึกอีก2 งาน เอาเรียนเชิญแล้ว สนุกกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตหลวงพ่อเอาสัก 3 ทุ่มครึ่งค่อยฉายนะ
Zile, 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 eu alerg al mele, mele, mile, mile pe Maidan pentru tine, tine.
เอาอีกสักครึ่งชั่วโมงครับ
Dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban, sunt inutile, tine, numai tu știi viața mea are chile, chile. În Jamaica sau în Chile, Chile, inima face pom.
ตั้งแต่เย็นนะครับยังไม่ได้เปิดเสียงสักแอะเลยนะ
Numai pentru tine.
เสียงซาวนี่ก็ยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวฉายไปลองไปจูนไป ระบบซาวหนังนี่เป็น Dolby Digital นะครับ surround ระบบแยกเสียงสมจริงครับ 7.1 รอบทิศทางครับ บาตะโขงนะ14 เมษา วันสำคัญเนี่ยต้องรีบติดต่อเลยนะครับ
Hai, mai zboară, chile, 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 eu
เทศกาลไม่ต้องห่วงแพงแน่
caut pe folos, los, mi-e dor de tine, sunt întors pe dos, dos, dacă să ajung la tine, trebuie să iau pe jos, jos. La ce ne folosesc banii, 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 dacă tu-mi dai iubire și zi de zi pun anii, ca Bonnie and Clyde, să fiu doar eu cu tine.
ขอบพระคุณสำหรับเพื่อนๆชาว Facebook Live ครับ คนติดตาม ชมกันเยอะนะครับยอดดูเป็นหมื่นแล้วตอนนี้ บรรยากาศสดๆนะครับหนังกลางแปลงไอเอสซาวครับ วัดพินทองตำบลไพศาลครับอำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์ครับ เจ้าภาพจองเอาไว้นานแล้วครับ <laughs> ขัดไม่ได้ หลวงพ่อบนเอาไว้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปต่อนะครับขอนแก่นแล้วนะครับ ยังเหลืองานอีก2 วันต้องไปเก็บเวที วันนี้ภาพยนตร์เราฉายโต้รุ่งเลยนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เราเน้นหนังแอคชั่นมันๆเพราะว่าเราจะเป็นการฉายโชว์ระบบเสียงครับ ทำไมหนังไอเอสชอบฉายหนังฝรั่งนะเพราะว่าหนังฝรั่งระบบเสียงเขาดีนะครับ ไฟหนังเป็น 7.1 นะครับ หนังไทยนี่ก็จะเป็น2 channel ธรรมดา ความมันเริ่มต้นแล้วนะครับตอนนี้ครับ
ถูกหักหลังน้ำตาพังยาวยาวเจ็บร้าวไปหักเขาผู้สาวเก่าจึงต้องทำใจ ย้อนว่าหักอยากได้ยังก็ประเคนให้แต่ว่าฉากสุดท้ายอ้ายมีคนใหม่เจ็บเดเดินเซมาเดียวขอเพียวเพียวเขาจะโต เพื่อที่ลืมคนรอคือเขาได้
ชั่วโมงแดนครับช่วงนี้ครับมอบพิเศษสำหรับ
ทุกโตงานนี้เขา
วัยรุ่นชาวประโคนชัยครับ
จากไปเพราะคนไม่รักดีเมื่อก่อนเป็นคนแสนดี
สายขวาหน้าตู้ลำโพงครับ
เราแค่ย้อนผู้เบาเป็นผู้สาวทำไม่ฮักพังตำแก้วตำแก้วตำจอกมาถูกไอ้แล้วมันก็เลยเป็นลายตาปิดฉากความฮักพังพังในน้ำเมา เดินเซมาเดียวขอเพียวเพียวเขาจะโตเพื่อที่ลืมคนรอคือเขาได้285อาจารย์โอจากทุกโตงานนี้เขาได้เลี้ยงส่งกับการจากไปเพราะคนไม่รัก
บรรยากาศสดๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมอยู่นะครับทาง Facebook Live ครับ
แค่ย้อน
วันนี้ IS Sound ครับ
ไม่ฮัก
มอบความสุขสำหรับพี่น้องชาวบ้าน
ลายตา
ในเขตใกล้เคียงในเขตประโคนชัยนะครับ วันนี้ที่วัดพิณทองครับตำบลไพศาล สมโภชงานครับวันนี้ฉลองเมนใหม่ครับเมรุใหม่ครับ ก็อยู่กันเป็นเพื่อนกันนะครับอย่าเพิ่งหนีกลับนะ
มาเดียวขอเพียวเพียวเขาจะโตเพื่อจะลืมคนรอคือเขาได้
หลวงพ่ออนุมัติแล้วนะครับ
ชาลีโอจากทุก
อนุญาตให้เปิดเพลงได้ถึง 3 ทุ่มครึ่งและฉายครับ
เพราะคนไม่รักดี เมื่อก่อนเป็นคนแสนดีมาวันนี้เป็นคนที่เราแค่ย้อนผู้เบาเป็นผู้สาวทำไม่ฮักตำแก้วตำแก้ว
อันนี้อยู่กับเจ้าภาพนะครับ
มันก็เลยเป็น
บางงานเปิดถึง 6 ทุ่มก็มี
พังพังในน้ำเมา
เอาเรียนเชิญเรียนเชิญเลย หน้าจอเลยหน้าจอ แล้วหาที่นั่งเลยนะครับ ดูหนังไอเอสนี่ต้องเข้ามาข้างในครับ เพราะว่าระบบเสียงของเรานี่จะเป็นระบบแยกเสียงนะครับ ถ้าท่านอยู่ไกลนอกพื้นที่ลำโพงของเราครับท่านก็จะฟังเสียงแค่2 channel นะครับเหมือนท่านดูหนังบริการอื่นนะครับ
ซื้อเข้าโรงเรียนเคยซื้อว่าเดินเข็น แต่ว่าซื้อเล่นหมู่เอิญว่ากะปี อีแม่ตั้งให้ย้อนตัวดำกินนี้ แต่ก็อินดี